ตามน้าเมาคนพิเศษเด้อนะครับ โค้งสุดท้าย มาหาฮอดเฮือนเด้อมื้อนี้ แม่นบ่แม่ตุ้ย
จ้า
เบิ่งเพิ่นนะครับ มาฮอดเฮือนเลยนะครับ สิมาแนวตามแนวทางโค้งสุดท้ายแล้ว พ่อเมาฝันดีบ่
ฝันดีอยู่
ได้เลขตัวใด
ได้เลขตัว 943 เออ
โอ้ 943 มาคือดวงดีแต่แม่ตุ้ยเนาะ
943 บอก 936 ก็ 537 เออ 451 นั่น เออ
แค่ว่านี่ เอาตัวใดล่ะแม่ตุ้ยเฮาคือหลายแท้
ตามหลัก
เพิ่นว่าที่
เอาเพิ่นหลักเลย ผมไม่ทราบมันตัวไหน
ขอแต่เงิน
เออ ขอแต่เงินตั้งไป
ถ่ายบ่ทันแล้วอยู่
ต้องเขียนอย่างก็อย่างหา
เออ พอมาพ่อหลายแต่ละเฮ้อ
เอาไปผมไป
เอาตัวที่แรกมันว่า
เบิด
เก้าอย่างนั้นเราว่า เอาเราเขียนเอฟซีมันก็ได้ เพิ่นเขียนเอฟซีไปเรียกเอา สามตัวเนาะ แต่ว่ามื้อนี้
เอ้ยเพิ่นเขาไหล
หมอรวยมีปิงปองเนี่ย
เดี๋ยวไปให้ยังไม่ได้หยัง
ใช่ พ่อเมาจับให้เนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเราบอกหลายตัวโพด
เออ
แต่สิเอาตัวใดนะ
เห็นแล้วจับ
ไปเลยแล้วเราแม่
แล้วเราต้องมาคอยเขียนว่าเราบอกตัวใดนำ ตัวเพิ่นบอกเมื่อกี้เนาะ เฮาเขียนนะ เขียนสามตัวเลยแม่ตุ้ย เดี๋ยวเขาเจ้าเรียกเอา เออ
เราบอกสามตัว อันสามคู่ไปเลย
เออ สามคู่สี่คู่นี่ล่ะ เฮาก็เขียน เขียนแล้วพี่น้องเรียกเอา แต่ว่าเพิ่นจับปิงปองให้นำมื้อนี้ แล้วจับสองตัว เพราะว่าเราเอาหลายตัวโพดนะ เฮาบ่จับแนวเซาเนาะ
มันยังบ่ทันได้
เออ มันมีเป็นเลขตัวละ
เป็นเลข
ไปเป็นเลข
ข้ามไปโอ้ย มันก็คือไปโอ้ย ไปนั่นน่ะ
มื้อนี้ปกติบ่พ่อใหญ่เมา
ปกติอยู่ กินได้มาเลยเด้อ
เอาไปเลยได้บัดเนาะ
นั่นล่ะ นั่นล่ะ เอากินที่ขวดก็ได้ ขวดน่ะ
นี่แม่น้ำอยู่ขวดไหม
เออ นั่นละ นั่นละ เออ
ว่าไปเดี๋ยวกูไว้
ปกติเราบ่บอกครับ พอดีเราไม่ตื่นเนาะ
ค่ะ
มื้อนี้เราบอกสามตัว สามคู่สี่คู่นี่แหละนะครับ ก็แสดงว่าเราบ่ปกติในหลักการเนี่ยเห็นบ่
ปกติแล้วลุกถอยหน้าถอยหลัง ได้ถือกล้องย่างนำ
เออ นี่แหละนะว่าคนพิเศษเด้อนะครับ เพิ่นก็บ่ปกติ แต่ว่าก็สิ้นช่วงนี้เราบอกแม่นๆ ให้เพิ่นปกติบ่ปานใดเด้ แต่ว่าเพิ่นถือว่าเพิ่นบอกเลยวันนี้ ถามปั๊บ ถามปั๊บบอกปุ๊บเลยเด้อมัน
บอกปั๊บเลยเด้อว่าหั่น
บอกเลย
ตัวใดล่ะจำได้บ่
<laughs> เอ้ย มาหลายตัวจำได้บ่ล่ะเฮ้อ เดี๋ยวต้องรีไว้
เว้าใหม่อันก็สิว่าอันใหม่ไปอีก
เออ เดี๋ยวต้องรีไหม เฮารีอันนี้ฟังเอานี่ เรามาเขียน
โอ้ย แม่น
เออ บ่ต้อง
ที่เราบอกที่แบบ
เออ เฮาไปรีฟังเอา รีแล้วมาเขียนเอฟซีเนาะ
จ้ะ
แต่ว่ามื้อนี้หมอรวยพิเศษเด้อ มื้อนี้มีโอ่งน้อยมาให้เมาจับพร้อมเด้อ ลูกปิงปองไหม เออ เพราะว่าเพิ่นบอกหลายโพด ถ้าสิเอาตัวใดเว้ย
ให้เพิ่นจับอัน
จับปิงปองเลย ยังไง
คือบอกอันที่แรกแบบนี้
เดี๋ยวเอาที่แรกก็สิเอาอยู่
แล้วบอกก่อน
เออ แต่ว่ามื้อนี้เฮาลองของแปลก ให้น้าเมาลองของแปลกเบิ่งนะ หาเพิ่นได้ตัวดีไหมเฮามื้อนี้นะครับ สำหรับแนวทางน้าเมา อ่ะ เดี๋ยวแม่ตุ้ยเดี๋ยวให้ไปจับปิงปองมาให้เพิ่นจกเด้อ เฮาถ้าเบิ่งนะครับ อ่ะ โอ้ เอาไหว้แล้ว ทำพิธีขอแล้วยังเอา
ต้องไหว้
ขอแล้ว
เออ ทำพิธีขอบ่
อธิษฐานนะ
อธิษฐาน
ได้อยู่สิ
เอ้า มันก็เรียกแม่ตุ้ยแท้
ได้เบิดมูลไปอีกกับไป
ได้แล้ว 15 แล้วมันแล้วสามตัว 15 มีเด้อมัน
เอารถเที่ยว
เอาลองจกมันสิแม่น 15 ดีคือเขาว่าบ่
15 มันก็ลา
เอาจกเบิ่งลูกหนึ่งก่อน
เอาอันเดียวเด้อ
15 ถืออยู่ แต่ว่า
เอาจกมานะ จกมาลูกหนึ่ง
จะต้องเอาหลาย
เอาจับมาให้ได้ลูกหนึ่ง จับมาให้ลูกหนึ่ง
ลูกหนึ่ง
เอาเดียวเด้อ
เออ จับมาลูกหนึ่งก่อน
หาก็เป็นเก้า
เอามาดู เอาสองลูก
สองลูก
เอาสองลูกเลย สองลูกเลย
สองลูก เออ
พอแล้ว
76 76 แม่ตุ้ย
76
76 76 เอาเบิ่ง เบิ่ง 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 เบิ่ง
เอาไว้ไปเอามาหลาย
เอาใส่ไว้ ใส่ไว้
76
นี่เราจับมาคู่เดียวเลย 76 79 เด้อแม่ตุ้ยเด้อ
เออ
76 79
เออ เพราะว่ามันกลับได้นะ เห็นบ่แม่ตุ้ยเห็นบ่ เห็นบ่ เดี๋ยวผมขออนุญาตเลี้ยงดี ขออนุญาตเลี้ยงดีงาม เลี้ยงงามพี่น้องกันนะ เห็นบ่
เห็น 76
มันแล้วนี่มันมีขีดเด้ แต่ว่าเฮากลับหัวนำเลยเนาะ แม่นบ่
แม่น 76
79 นำเนาะ นี่หมอรวยมีไหส่วนตัวเด้อนะครับ บ่ต้องไปวัด ของหมอรวยเด้อเนี่ย กับอีฐานที่อิงพระนะครับ ก็เคยจกอยู่ เคยแม่นอยู่ เขาดีเด้ ตอนจก
เห็นบ่ เห็นบ่อยู่
ส่องไปทางนอก
เขาว่าเขาอยู่แม่นไปเนี่ย เออ ดูอยู่
นะครับ เดี๋ยวหมอรวยเขียนตัวเลขให้เด้อนะครับ
เออ
ว่าเพิ่นให้ตัวใดเนี่ย ปิงปองนี่ 76 79 เนาะแม่ตุ้ยเนาะ
จ้า
ส่วนเพิ่นเว้าหลายเที่ย 15 เด้ เดี๋ยวเฮาจะเบิ่งว่าเพิ่นสามตัว 15 มีบ่
พอเด้อเนี่ย
ก็พากันรีแล้วเด้นะครับ รีเบิ่งให้แล้วว่าตัวเลขเป็นตัวใด เอาแม่ตุ้ยเล่านะครับ ตัวใด
พ่อเมาให้มาแล้วจ้า สามตัว มีอยู่สี่คู่ 943 936 537 451 เลขปิงปองกับ 76
ประมาณนี้เนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
มาฮอดปั๊บ เฮาเว้าเพิ่นให้เลยเด้ ให้รัวเลยเด้ ให้แบบขอทีเดียวให้สี่คู่เลยเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
จ้า
แปลกอยู่นะครับ คือ 943 นี่แหละ 936 537 451 แต่ว่า 51 มาดูๆ เนาะแม่ตุ้ยหั่นเนาะ
จ้า
เว้าดูอีหลีเด้ แต่ว่าเลขปิงปองเฮานี่ เฮาลองเพิ่นจับครั้งแรกเนาะ เพิ่นจับให้ 76 79 เนาะ
จ้า
ที่จริงมันก็ 76 นั่นล่ะ หมอรวยกับแม่ตุ้ยว่า 9 กับ 6 ตัวเดียวกัน แล้วกลับหัวให้ แม่นบ่แม่ตุ้ย
จ้า มันเป็น 76 79
เออ นะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ สำหรับน้าเมาคนพิเศษ เอามาหาเราต่อตัว พ่อเมา เห็นหยัง เห็นหยัง เห็นมันนี่ นั่งนี่ นั่งรอๆ นั่งรอๆ
เล่นกระติก
เออ ติ๊กไว้เด้อ เดี๋ยวหมอรวยจัดการเด้อ
บ่มีหมู่เลย
บ่มีหมู่
บ่มีหมู่
โอ้ย หมู่ว่าว่าอยู่
โอ้ อันนี้หนึ่งจะเฮา เออ บอกให้เขาได้ ก็ไม่ได้ตัวไม่เนี่ย มัน 30 บาทเด้อมึง
ยังอีกวะ 30 บาท
ขึ้นแฮงเลยเนาะมื้อนี้เนาะ บ่ปกติเนาะมื้อนี้เนาะแม่ตุ้ย
เฒ่าน้อยไป เออ ใครไปเนี่ยให้
เฮาก็ลองเบิ่งล่ะ สำหรับแนวทางเรา ขึ้นจังซี่แต่ก็แม่นเด้นะครับ
มื้อนี้เรามาแต่ไสคือนั่ง
วันศีลบ่มื้อนี้ วันศีลบ่
นำกันอย่างโง่คุณโย
สิบ่แม่นวันศีลอยู่บ่ มื้อนี้เขาเจ้าเฮ็ดบุญเด้
วันศีลติ
ย่านแม่นวันศีลอยู่เด้อ เขาเจ้าเฮ็ดบุญเฮ็ดงานอยู่
เออ
โอ้ เบิ่งเนาะพี่น้อง เรากำลังนั่งไหว้
นะครับ
อันนี้เป็นเสียงอยู่
จักจมมนต์อีหยัง
เราเว้าดูๆ ได้ 15 นำมาตรงกับเลขรถหมอรวยจังเลย 5171 เนี่ย
5171
เราเว้าดูๆ เด้อพันฮะ 15 15 แม่นบ่แม่ตุ้ย
ค่ะ
บาดนี้เดี๋ยวเราให้มามันก็มีแหม 451 แหม
มีอยู่
แต่ว่าปิงปองเนี่ยก็ครั้งแรกของเราเด้อนะครับ หมอรวยมีไหส่วนตัวนะครับ
ไหส่วนตัว
ไหส่วนตัวได้ บ่ได้ไปวัดยากของหมอรวยนะครับ แต่เคยขออยู่ เคยเข้าอยู่เด้
ไหว้อีกแล้ว
เออ มันสิบ่ให้ได้ บอกเรื่องไปเบิ่งนี่
เก็บ
บ่ให้
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยนะครับ พอเมาแล้วก็
พอเย่ไปใคร
ช่วงนี้ก็ประมาณนี้ล่ะนะครับ
ไปคุยไปเที่ยว
สิเว้าดูจักหน่อย แต่ว่างวดนี้ขอทีเดียวให้ตั้งสามตัวสี่ตัว แปลกคักแม่ตุ้ย แม่ตุ้ยมักตัวใดตะเก้าเนี่ย
คือหันติ
เออ
มักกันเจ้าของฝัน
โอ้ อัน 451 นี่วะ
มัก 51 แม่น
เออ
นะครับ
ไปดู
แต่ว่าตัวแรกเรานี่สำคัญเด้ 943 นี่
เราบอกเพิ่นก่อนเลยเด้
คำแรกเนาะ ลองไว้นะครับ ระวังไว้จักหน่อยนะครับ 943 นะครับ
มันจะไปเลยไม่ให้
อ่ะ ช่วยทีหนึ่งแม่ตุ้ยเฮา
เอ้ย
นะครับ
มันไม่ได้เห็น
943 เด้อนะครับ 936 537 451 ปิงปองเรา 76 79 เด้อนะครับ พ่อเมาให้นะครับ ให้โชคให้หมานนำพ่อเมาในงวดนี้ คนพิเศษเฮามื้อนี้สุวจากันได้เลี้ยงอยู่นะครับ จมมนต์แล้ว ให้เขาเด้อไงเมามื้อนี้เฮา
เออ ให้เขาเฮา
จมมนต์ให้ดี
เฮากับ
เออ
เฮากับ
นะโมตัสสะ
คุณน่ะเทศน์
นั่น นั่น
ตะตุตะปี ก็ไปเยี่ยม
ให้โชคให้หมาน ขอบคุณพ่อเมาหลายเด้อนะครับ
เออ
เดี๋ยวพี่น้องเอฟซีโชคหมานก็คงจะบ่ลืมหรอกเนาะ พ่อเมาคนพิเศษเนี่ย เพิ่นก็เว้าชัดเจนได้ดอกสำหรับตัวเลขวันนี้ ขอบคุณพ่อเมาหลาย โชคหมานสุขสุขคน สวัสดีครับ
เออ